สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านพิศาลนะคะ มีข่าวดีมาบอกกันกับโครงการที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ กับโครงการบ้านพิศาลเลียบวงแหวนพุทธบูชา สามสิบหก ค่ะ หากใครสนใจอยากรับสิทธิพิเศษสามารถลงทะเบียนในลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนนะคะ ว่าจะเข้าชมโครงการและเข้าชมโครงการสามารถรับ gift voucher ส่วนลดมูลค่า หนึ่งแสน บาท ตัวนี้นะคะจะใช้สำหรับในการจองบ้านพิศาลโครงการเลียบวงแหวนพุทธบูชา สามสิบหก เงื่อนไขเป็นไปตามที่โครงการกำหนดค่ะ คูปองตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าชมโครงการและรับคูปองได้ที่โครงการบ้านพิศาลเลียบวงแหวนพระรามสองค่ะ
เราพามาดูแบบบ้านโครงการบ้านพิศาลเลียบวงแหวนพุทธบูชา สามสิบหก กันค่ะ โครงการนี้นะคะเรามีบ้านด้วยกันสองแบบ ต้องบอกว่าโครงการนี้เนื้อที่จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบ ตารางวาค่ะ บ้านแบบแรกที่เราจะพาไปชมกันก็คือบ้านแบบ อาร์ เอส ค่ะ บ้านแบบนี้คือเป็นบ้านแบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่งที่จอดรถค่ะ แบบบ้านที่แจ้งไปมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสามศูนย์ ตารางเมตรค่ะ พื้นที่จอดรถนะคะ จอดรถได้ถึง สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ตารางเมตรเลยค่ะ ส่วนพื้นที่อเนกประสงค์ด้านล่าง ขนาดถึง สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ ตารางเมตรค่ะ และห้องน้ำล่างนะคะ อยู่ที่ขนาด สามจุดเก้า ตารางเมตรค่ะ เหมือนเดิมค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะมีโซนพื้นที่ซักล้างด้านหลังนะคะ ขนาดถึง สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ ตารางเมตรกันเลยทีเดียว ดูด้านล่างไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปชมบริเวณชั้นสองกันค่ะ ห้อง master ของเรานะคะ ขนาดถึง สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ตารางเมตรค่ะ สามารถวางเตียง king size แล้วก็ยังเหลือที่สามารถบิวตู้หรือโต๊ะเครื่องแป้งได้สบายๆค่ะ ห้องที่สองขนาดที่ สิบจุดแปดศูนย์ ตารางเมตรค่ะ และห้องที่สามขนาดถึง เก้าจุดเจ็ดศูนย์ ตารางเมตรค่ะ ด้านบนนะคะยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะ เป็นห้องน้ำชั้นบนขนาดถึง สี่ ตารางเมตรด้วยกัน และยังแบ่งโซนเปียกแห้งชัดเจน สะดวกต่อการใช้งานค่ะ อันนี้เป็นบ้านแบบแรกนะคะ ของโครงการบ้านพิศาลเลียบวงแหวนพุทธบูชา สามสิบหก ค่ะ อย่างที่บอกกันไปตอนแรกว่าโครงการนี้มีบ้านสองแบบด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูกันแบบที่สองต่อกันเลยค่ะ บ้านแบบที่สองค่ะ เป็นบ้านแบบ อาร์ บ้านแบบนี้นะคะ เป็นบ้านขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ ต้องบอกว่าเริ่มต้นที่บริเวณพื้นที่จอดรถนะคะ กว้างถึง ยี่สิบแปดจุดเก้าศูนย์ ตารางเมตรกันเลยทีเดียว สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันสบายๆได้เลยค่ะ ส่วนบริเวณภายในบ้านส่วนแรกนะคะ คือพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ ขนาดถึง สามสิบห้าจุดเก้าศูนย์ ตารางเมตร ส่วนห้องน้ำล่างค่ะ ขนาดอยู่ที่ สามจุดหกศูนย์ ตารางเมตรค่ะ และยังมีห้องเก็บของใต้บันไดขนาดกว้างถึง สาม ตารางเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ต่อไปคือพื้นที่ซักล้างด้านหลังกว้างขนาด สิบ ตารางเมตรกันเลยค่ะ ส่วนของชั้นสองค่ะ ชั้นสองก็ต้องบอกว่ามี สาม ห้องนอนแน่นๆกันไปเลยค่ะ เริ่มจากห้อง master ค่ะ ขนาด สิบเก้า ตารางเมตร ต้องบอกว่าห้องนี้มีความพิเศษนะคะ เพราะมีห้องน้ำในตัวขนาดกว้างถึง สามจุดหกศูนย์ ตารางเมตรค่ะ ส่วนอีก สอง ห้องนะคะ ห้องนอน สอง และห้องนอน สาม ขนาดถึง เจ็ดจุดเจ็ดห้า ตารางเมตรค่ะ และยังมีห้องน้ำด้านบนอีก หนึ่ง ห้องนะคะ ขนาดถึง สามจุดหกศูนย์ ตารางเมตรค่ะ สะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ
โครงการบ้านพิศาลเลียบวงแหวนพุทธบูชา สามสิบหก เป็นทำเลศักยภาพ สามารถเชื่อมต่อเข้าออกได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นพระรามสอง พุทธบูชา ประชาอุทิศ ถนนเลียบวงแหวน ถนนบางขุนเทียนชายทะเล ตัดไปถึงถนนสุขสวัสดิ์เลยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นทำเลศักยภาพมากๆเลย และยังติดกับแหล่งชุมชน ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า หรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำ เช่น เซ็นทรัลพระรามสอง บิ๊กซีพระรามสอง โฮมโปร โลตัส เป็นต้นค่ะ และตอนนี้นะคะ หน้าโครงการยังมีรถเมล์วิ่งผ่าน เป็นรถเมล์สาย สี่ขีดสามสี่ ค่ะ วิ่งผ่านหน้าโครงการ ทำให้สะดวกยิ่งขึ้น ออกมาหน้าโครงการ ก็มีรถเมล์วิ่งผ่านแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปชมด้านในของบ้านตัวอย่างกันค่ะ บ้านตัวอย่างนี้จะคล้ายกับโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ไปเลย เข้ามาถึงโซนแรกของบ้านกันค่ะ เข้ามาถึงเราก็จะเจอโซฟาใหญ่พร้อมกับทีวี ต้องบอกว่ากว้างขวางมากๆเลย รองรับได้ถึง สามสี่ ท่านเลยทีเดียวใช้รับแขกได้สะดวกสบายมากค่ะ โซนถัดมาค่ะ เป็นโต๊ะทานข้าวต้องบอกว่าจัดไว้เต็มๆสำหรับ สี่ ท่านเลยทีเดียว แต่ถ้ามากกว่านั้นก็สามารถเสริมด้านหน้า ฝั่งนู้นเป็น หก ท่านสบายๆเลยค่ะ แถมเลยถัดมานะคะ ยังสามารถ โอ้โห ต้องบอกว่าเห็นแล้วน่าทำครัวสุดๆ เป็นเคาน์เตอร์ครัวที่แบบพร้อมเลย ทั้งทำกับข้าวล้างจาน จบในจุดเดียว สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ มาอยู่ที่ห้องถัดไปกันนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่ายังเป็นชั้นล่างเหมือนเดิมนะ โซนนี้นะคะของเราเนี่ยเราบิวเป็นห้องทำงาน สะดวกกว้างขวาง จะเป็นห้องทำงานห้องอ่านหนังสือ หรือแม้แต่ทำเป็นห้องผู้สูงอายุต้องบอกว่าห้องนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่าห้องนี้เขามีฟังก์ชันพิเศษ มีประตูที่สามารถเชื่อมต่อไปทางห้องน้ำผู้สูงอายุเข้าออกก็ต้องบอกว่าสะดวกสบายมาก ไม่ต้องอ้อมไปเข้าจากด้านหน้า เดินผ่านทางด้านนี้ ถึงห้องน้ำง่ายๆเลยค่ะ อ่ามาจ้าเอ๋กันที่ห้องน้ำนะคะ จากเมื่อกี้เชื่อมต่อมาจากห้องทำงานที่เราบอกกัน มาถึงห้องน้ำต้องบอกว่าห้องน้ำนี่ขนาดห้องน้ำล่างนะ
ใช้อาบน้ำได้เลยกว้างมากๆ สุขภัณฑ์ของเรานะคะ จัดวางลงตัวเหมาะแก่การใช้งาน สุขภัณฑ์ทั้งหมดเป็นของ American Standard ค่ะ แล้วก็ยังมีโซนซักล้างด้านหลังนะคะ ประมาณ สอง เมตรค่ะ แต่ต่อไปก่อนเราจะไปดูด้านบนกันต่อ เดี๋ยวเราไปดูห้องใต้บันไดกันก่อนค่ะ และนี่คือโซนใต้บันไดค่ะ สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ และเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะขึ้นไปดูด้านบนกันต่อค่ะ ว่าด้านบนมีกี่ห้องนอนกันค่ะ ห้อง master ที่นี่เราจะแบ่งเป็นสองโซน โซนแรกที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นห้องนอนค่ะ วางเตียงขนาด king size เหลือพื้นที่ด้านข้าง หัวเตียงสวยงาม ใช้งานได้หลายคุณประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน เปิดมาโอ้โห รับวิวภายนอก และเรายังมีทีวี ติดตั้งแบบลอยใช้พื้นที่ได้สมสัดส่วนมากๆเลยค่ะ เรามาอยู่กับโซนที่สองของห้อง master กันค่ะ ต้องบอกว่าห้องนี้นะคะ เราทำโอ้โห built-in ตู้เสื้อผ้ากระจกแบบสวยงามมากๆ หยิบใช้สะดวกสบาย เพราะเรามองเห็นจากด้านนอกได้เลยเนาะ ฝุ่นไม่เกาะ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดไคลแม็กซ์ของตรงนี้เลยคือต้องบอกว่า โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ สาวๆคนไหนที่เห็นแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยากนั่งแต่งหน้าทั้งวันกันไปเลยค่ะ โซนนี้นะคะยังมีระเบียงด้านนอกนะคะ สามารถจะแบบวางต้นไม้เล็กๆ น่ารัก ให้ดูมีบรรยากาศแบบธรรมชาติได้เลยค่ะ มากันถึงห้องนอนที่สองของบ้านหลังนี้กันค่ะ ห้องนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องขนาดที่ใหญ่ไม่แพ้ห้องเมื่อกี้เลยทีเดียว อันนี้เป็นที่นอนไซส์ใหญ่นะคะ จัดวาง ห้า ฟุต สบายๆเลยกว้างขวางและยังมี built-in ตู้เสื้อผ้าแบบติดผนัง เป็นโทนสีน้ำเงินเข้าเซตกับที่นอนสวยงามมากๆเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนที่สามค่ะ ต้องบอกว่าห้องนี้ก็จะหวานๆนิดนึงเนาะ มีทั้งที่นอนเป็นโซนสีชมพู เก้าอี้สีชมพู built-in เข้าสีแดง และยังมี built-in ตู้เสื้อผ้าสวยงามมากๆเลยค่ะ มาถึงห้องสุดท้ายของบ้านกันค่ะ ห้องนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากเลยเนาะ ห้องน้ำบนค่ะ แบ่งโซนเปียกแห้งชัดเจนนะคะ อาบน้ำสบายๆ ไม่กระเด็นไปถึงข้างนอกเลย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เราจัดวางสุขภัณฑ์เหมาะแก่การใช้งานมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสุขภัณฑ์ของ American Standard ทั้งหมดค่ะ เราชมบ้านตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ แต่อย่าลืมกับโครงการใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น โครงการบ้านพิศาลเลียบวงแหวนพุทธบูชา สามสิบหก ค่ะ หากมีท่านใดสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดบ้านพิศาลค่ะ Facebook บ้านพิศาล หรือจะเข้ามาชมได้ที่บ้านพิศาลเลียบวงแหวนพระรามสองนะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบแปดจุดหนึ่งห้า น ค่ะ และสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หก สามสองศูนย์ศูนย์ ค่ะ บ้านพิศาลต้องลาไปก่อนนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ดูกันมาจนจบ บ้านพิศาลถ้ามีข้อมูลอะไรดีๆ หรือมีโครงการใหม่ที่น่าสนใจนำมาฝากกันอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ